มา
ก็เหมือนเอาเอาภูมิปัญญาเก่าๆภูมิปัญญาเก่าๆที่ได้ใช้ เอาจะเดี๋ยวตัวอย่างง่ายๆภูมิปัญญาถ้าจะยกให้เห็นเลยชัดเลย
พี่ดกให้หมดดิมันตีกัน
ง่ายๆสมัยก่อนเนี่ยไม่มีตู้เย็น
ที่
ที่เขาทำปลาร้าทำไมสมัยก่อนต้องใช้โอ่งมังกร
ข้าว พอดี
เพราะโอ่งมังกรเนี่ยแดดตกข้างนอกแต่ข้างในเย็น
อ๋อ
ข้าวกอขอสี่
ครับ
มันก็เปรียบเสมือนตู้เย็น
ข้าวกอขอสี่
ครับ
ทำไงก็ไม่เน่า
อืมอืม
ปลา
ต้องกขสี่สามด้วย
ใช่ป่ะเนี่ยคือเป็นภูมิปัญญาไหม
เข้ามานั่ง
แล้วทำไมเราไม่มี
เนี่ยคือจะเก็บพวกนี้คือหมายถึงว่าภูมิปัญญาเนี่ย
ที่ที่
ถ้าบอกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน คือเป็น
ส่งในไลน์กันมันเยอะหาไม่เจอตอนนี้หาไม่เจอ
ความรู้ที่ไม่ได้บันทึก แต่เรียนรู้ด้วยการที่ ชาวบ้านเนี่ยเขาภาคปฏิบัติมาตลอดอย่างผมตอนเล็กๆชาวบ้านไม่มีเอ่อชาวบ้านไม่มีตู้เย็น เขาจะเก็บพืชผักไว้ให้นานเขาใช้อะไรใช้กาบกล้วย
ครับ
เพราะกาบกล้วยมันมีน้ำ
โอ้โห
มันจะคายน้ำตลอด
อืม
เมื่อถ้าเรามาห่อผักหรือห่ออะไร มันก็สามารถเก็บได้อีก อายุเพิ่มอายุเหมือนเท่ากับแช่ตู้เย็น
รักษาน้ำ
เนี่ยคือเป็นเหมือนภูมิปัญญา
ผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเรานิดนึงว่ากลุ่มกลุ่มของเราเนี่ยลองแนะนำกลุ่มเราซิว่ากลุ่มเราชื่ออะไรนี้กลุ่ม
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้แก้วเลย
อ่า อ่าโอเค
แล้วก็แนะนำสมาชิกด้วยอ่าโอเค
ค่ะก็กลุ่มของเรานะคะเราทำงานในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนนะคะถ้ามาในเรื่องของการแปรรูปในเรื่องของไวน์นะคะเราใช้วิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัยสูง
อืมอืม
อำเภอบ้านโพนะคะในการแปรรูปสินค้าแล้วก็ส่งสินค้าบางส่วนให้กับสหกรณ์บางส่วนเราขายออกเองเลยโดยนามวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ขายโดยผ่านบ้านสวนเมลอนอำเภอบ้านโพนะคะเป็นคนจำหน่ายก็อันนี้เป็นสมาชิกค่ะอันนี้ป้าสุขใจนะคะ
อืมอืม อ่าครับผม
เท่าไหร่แล้วนะยี่สิบห้า
อืมครับ
อันนี้ป้านีนีนะคะป้านีตอนปีนี้ก็เท่ากันไหมยี่สิบห้าหรือยี่สิบหก
สมาชิก
อ่อนกว่าปีอันนี้ยี่สิบสี่ค่ะ
ครับ
ยี่สิบสี่แล้วน้องแมวค่ะคือสมาชิกของเราอะค่ะตอนนี้ก็มีทั้งหมดอยู่
อ๋อยี่สิบ น้องแมว
สิบ สิบแล้วเนาะสิบแล้วนะคะจากเราเริ่มต้นจากเจ็ด
สิบ
เจ็ดคนตอนนี้เป็นสิบคนแล้วนะคะสมาชิกเรามีการเพิ่มขึ้นแล้วก็อ่า
ครับ
อยู่กันแค่เจ็ดคนแปดคนนี่แหละค่ะหรือสิบคนเนี่ยค่ะแต่ว่าเรารวมๆแล้วก็อยู่ประมาณเอ่อห้าร้อยกว่า
อายุโอเค
อายุค่ะ รวมๆกัน
แล้วแล้วท่านผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะผู้ใหญ่นี่ก็จริงๆผู้ใหญ่เป็นสมาชิกหลักเลยค่ะคือเราเรารวมกลุ่มกัน
อ๋อ ครับ
เวลาที่เราทำอะไรอะค่ะเราไม่มาแบ่งว่าโซนเธอโซนฉันบ้านเธอบ้านฉันแต่มีอะไรอะเราคอนแทคเข้าหากันตลอดเพราะฉะนั้นคนเราอะค่ะแกมองว่าการอยู่กันแบบเครือข่าย
อืม
นกต้องมีขนคนต้องมีเพื่อนนะคะ
น่
คือเราอยู่กันแบบเป็นเครือข่ายแล้วเราจะมีไอเดียเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายถ้าเราอยู่กันแค่กระจุกความคิดมันก็ไม่กระจาย
อ่าฮะ
ค่ะมันก็จะไปต่อกันไม่ได้เนี่ยค่ะเนี่ยคนนู้นคิดอย่างคนนี้คิดอย่างเอาทุกอย่างมารวมกันมันก็เกิดเป็น เป็นผนึกออกมาว่าอันไหนดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเครือข่ายแก้วค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะแล้วก็ที่มาเป็นไวน์สาเหตุเกิดจากว่า เรามีกลุ่มที่ปลูกเมลอน แปดสิบสี่ ราย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม โรงเรือน บ้านผู้ใหญ่ กี่โรงเรือนละ สิบห้า โรงเรือน ซึ่งทำเองไม่มีลูกจ้างนะคะ ที่นี่ก็ไม่มีลูกจ้าง มีเออมีช่วยนะมีน้องช่วยอยู่สองคนทำกันทุกตำแหน่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่ปลูกออกมาแล้วเนี่ยเราเกิดจากการที่เราเป็นโดนแรงบีบคั้น โดนแรงกระแทกนะคะเอ่อเนื่องจากว่า เราอยู่กับดินฟ้าอากาศ ถึงแม้ว่าเรามีระบบเกษตรกรที่เจ๋งพอที่อยู่ดินฟ้าอากาศอยู่มือได้ควบคุมได้ แต่เราไม่ได้ควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ มันยังเป็นทำให้เสียหายนะคะ จากเพลี้ยมั่งละ เชื้อรามั่งละ นู่นนี่นั่นมั่งละ อยู่ดีน้ำท่วม ปีเนี้ยแก้วมาอยู่เนี่ยหกปีค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่แก้วโดนน้ำท่วม ที่เขาปล่อยน้ำลงมาจากทางภาคทางเหนือที่ประชุมมานะคะ แก้วแก้วเป็นหนึ่งในฟาร์มที่โดนผลกระทบนะคะ ปลาในบ่อนี่ออกมาเที่ยวสวนเมลอนกันสนุกสนาน ค่ะ แต่ว่ามันเป็นการท่วมแบบน้ำขึ้นน้ำลง เวลาน้ำอัดขึ้นมาเงี้ยค่ะ น้ำมันจะเข้ามาถึงในฟาร์มขึ้นมาจากทางด้านหลังฟาร์มทำให้ท่วม นั่นคือเกิดการเสียหายกับฟาร์มเมลอนเราค่อนข้างเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วอะค่ะ ไอ้สินค้าพวกนี้เราจะไปไหน ปกติเกษตรกรนะคะ ทิ้งนะคะ เอาทำปุ๋ยก็ไม่สร้างคุณประโยชน์มากมายเท่าไหร่ที่แบบ คือมันไม่รู้จะหมักยังไงให้มันธาตุอาหารพอเท่ากับปุ๋ยที่เราต้องการ มันต้องหมักในปริมาณเยอะมากๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้นะคะ เราก็เลยคิดกันว่า เอาเม็ดมาทำเป็นสบู่ละ อ่า เปลือกเราทำเป็นอาหารสัตว์ เนื้อเราเอามาปั่นละนะคะ มันยังเหลืออีกไง เกษตรกรทุกครั้งที่ปลูกออกมายังต้องทิ้งอยู่อีก เราก็เลยมาจบที่ไวน์ เพราะว่าไม่ว่าเกษตรกรจะปลูกมาลูกไม่สวยขนาดไหน หรือว่าผิวเสียยังไงแต่เนื้อในยังดี เราก็ปอกเปลือกออกแล้วก็โยนเข้าถังได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น เกษตรกรในกลุ่มเราที่ปลูกเมลอนนะคะ เขาจะขายได้ตั้งแต่ลูกไม่สวย คือลูกไม่สวยเนี่ยแหละกำไรเขาละ กับลูกเกรด เอ เกรดสวยๆ ก็ขายได้อยู่แล้ว มันก็เลยออกมาเป็น product ไวน์ ค่ะ แล้วเราก็ต่อยอดค่ะ จากที่เราทำเป็นเมลอนได้นะคะ เราก็มีไวน์ข้าวออกมาอีกสองตัว นั่นก็คือข้าวหอมนิลกับข้าวกขสี่สาม และอนาคตอันใกล้นะคะ เกษตรกรบ้านแก้ว เกษตรกรในกลุ่มแก้ว เกษตรกรในฉะเชิงเทรานะคะ เราปลูกอะไรแก้วจะเอามาทำเป็นไวน์ ค่ะ เราไม่ได้เอาของดีของเขานะคะ ของดีของเขาที่เขาขายได้ขายไปขายเหมือนเดิม แต่ของที่มันเราเรียกว่าเกรดรองนะคะ ปกติเกษตรกรนะคะ ถามจริงๆเหอะ อ่า รุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะค่ะ เวลาปลูก ปลูกมะม่วงมาต้นหนึ่งอะ ไอ้ลูกสวยๆกับไอ้ลูก ลูกเบี้ยวๆบูดๆอะ เกษตรกรกินลูกไหน ลูกสวยไว้ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เถอะ มากินไอ้ลูกที่มันไม่สวย
ลูกไก่จะเน่า
ใช่ แต่รู้ไหมว่าไอ้ลูกใกล้จะเน่าที่พี่บอกอะ มันอร่อยที่สุด ไอ้ลูกที่สวยๆมันยังสุกแค่แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะไปรอให้คนกิน ให้สวยรอคนกินถูกไหมคะนั่นคือเกษตรกรได้กินของดีนะแต่เขาขายไม่ได้ไงนั่นคือกำไรของเขาไอ้ที่ขายลูกดีๆมันคือค่าปุ๋ยค่ายา ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟมันยังไม่ได้กำไรเลยค่ะ เกษตรกรถึงอยู่อยู่ติดแค่ว่ามีแต่เจ้ากับเจ๊ง แล้วก็ย่ำอยู่กับที่ทุกวันนี้ไม่มีการก้าวกระโดดขึ้นมา แก้วถึงมองว่าการที่เกษตรกรจะก้าวกระโดดขึ้นมาได้หรือว่าสามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ย เกษตรกรอยู่ข้างล่างตลอดเลย แก้วก็ถือว่าแก้วเป็นคนแก้วโชคดีค่ะที่แก้วมีพี่ชลีคอยช่วยแก้วมีหอการค้าคอยช่วยที่สามารถคือแก้วได้ไปนั่งอยู่ในห้องประชุมแบบนั้นได้อะ คือคือน้อยคนของเกษตรกรที่จะได้ไปเป็นปากเป็นเสียงให้เพื่อนนะคะอันนี้แก้วก็ถือว่ามีผู้สนับสนุนที่ดีต้องขอบคุณพี่ชลีด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ คืออย่างน้อยอะค่ะ ผู้ใหญ่นะคะเกษตรกรเป็นกลุ่มอาชีพที่เสียงเล็กที่สุด คือเรามีความคิดเราทำได้นะคะแต่เสียงเราไม่มีนั่นหมายถึงคือ power เราไม่มีเราก็เลยไปบอกให้คนที่ใหญ่ๆจริงๆอ่ะ เขาฟังเราไม่ได้เสียงเราไม่ดังพอนะคะกับเวลาที่มีอะไรอะค่ะจะเป็นการสั่งงานจากข้างบนลงข้างล่าง เขาไม่ได้มาฟังจากข้างล่างขึ้นข้างบนว่าเราต้องการอะไรหนูต้องการกินก๋วยเตี๋ยวอะพี่ก็ให้ข้าวมาหนูได้แต่หนูไม่อยากกินข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะก็ อันนั้นก็เรื่องของเขาเนาะ <laughs> ค่ะนั่นแหละค่ะพอมาถึงเรื่องไวน์เนี่ยค่ะตอนนี้เราผลิตได้แล้วกำลังการผลิตของเราก็คือห้าหมื่น เอ่อสองหมื่นขวดนะคะหมายถึงรสชาติละ ห้าพัน ขวดต่อสัปดาห์เราสามารถทำได้ได้ไหมป้า ต้องถามว่า
เราต้องตั้งเป้าให้สูงไว้
ใช่ค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้คุยแล้วคุยว่าน้องแก้วเขามีเป้าหมายที่สูง
ตั้งให้สูงแล้วมันไม่ถึง ค่ะใช่ค่ะ
เออเออเออ
แก้วอาจจะ ไม่เหมือนคนอื่นเอ๊ะใครนะ บรรพบุรุษของเราคนหนึ่งที่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงแล้วออกไปออกรบ
เนี่ย
นะคะหนูเป็นเหมือนเขา
โอ้สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามันสถาบันสร้างชาติชัด
หนูจะไปตีเมืองจันทร์ <laughs> คือ คือ